สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับโหมดใหม่อีกแล้วนะครับ RE:Creep Dota นะเป็นโหมดที่จะมี creep มาตีป้อมเรานะครับแล้วเราก็กันป้อมนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับโอเคพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกระดับความยากนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นระดับแรกนะระดับนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน tutorial นะครับก็คือระดับแรกนั่นเองเนาะ เอ่อส่วนตัวเนี่ยมันจะยังมีให้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ creep แล้วก็มันจะมี emblem ให้ใส่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีเลยนะแล้วก็โหมดนี้นะครับเล่นได้สี่คนนะมีเพื่อนอีกสามคนมาเล่นกับเราได้นะครับลุยเลยครับผมลองเข้ามาเล่นแป๊บนึงแล้วนะผมคิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับก็เลยถ่ายเลยดีกว่ายังไม่ได้เล่นไปเยอะนะครับก็คือเป้าหมายเนี่ยมันจะให้กันป้อมนี้นะครับมันจะมี creep มาเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็จะส่ง creep ออกมานะครับเราก็ต้องการ creep ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหม creep มาตีป้อมเรานะครับ เราก็จะมี skill เสริมมานะเป็นอันนี้นะครับพอเรากันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแคมป์นะครับเพื่อฝึกตัวละครเรามากขึ้นนะเนี่ยเราก็กด go ตรงด้านขวานี่ครับโอเคแล้วเราก็นี่กดตีกดตี นี่โอเค ประมาณนี้ครับ แล้ววิธีที่เราจะกลับไปที่ที่หลักเรานะครับ ก็คือให้เรากด teleport ตรงนี้นะ พอเรากด teleport ตรงนี้นะครับมันจะกลับไปที่แรกที่เราเกิดมาเลยนะครับก็คือเอาไว้กัน creep นั่นแหละ ประมาณนี้อันนี้มันบอกว่าให้หยิบหนังสือจากพื้นนะครับเพื่อเอา skill มานะอันนี้จะสุ่มนะครับเนี่ยสุ่มไหม อ่าเหมือนจะไม่สุ่มนะ กดกดมาปุ๊บ Frost Shield Flame อ๋อมันก็จะมาเติม skill สามช่องแรกนะครับโอเค แล้วก็กดอันนี้ไปเรื่อยเมื่อเราฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้เลเวลมาใช่ไหมจนมันตันนะครับตรงนี้เราก็กดไปตรงนี้ครับเนี่ยมันก็จะมาเหมือนมา เหมือนมาฆ่าบอสนะครับพอฆ่าเสร็จแล้วเราก็ อัพเป็นเลเวลต่อไปนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันให้กด go คืออะไรเนี่ย อ่าเราลองไปดูอ๋อมันก็เหมือนไปฟาร์มแคมป์เรื่อยๆเนาะประมาณนี้ได้ของอ๋อ go ด้านขวานี่มันคือ Hero Adventure ครับมันจะมี quest บอกอยู่นั้นเนี่ยเห็นไหมให้ฆ่า Warpine หนึ่งตัว รางวัลเป็น Recast Stone คูณหนึ่ง แล้วก็ Random Fallen Ember สามชิ้นประมาณนี้ส่วนอันนี้อะไรเนี่ยขาวๆเป็นทองอ๋อเป็น Gold Bonus กดแล้วได้อะไรอ๋อมามาเป็น skill เสริมตรงนี้นะครับ จะทำให้เราได้เงินเพิ่มเนาะ อืมอ๋อใช้ได้แค่ครั้งเดียวโอเค แล้วเรา เราก็วางไปเลยแล้วกัน อันนี้เป็น item เรา อ๋อบวกพลังโจมตี บวกอัตราการ regen mana โอเค ส่วนอันนี้เป็นอะไรเนี่ย hero card การ์ดฮีโร่เหรอ กดปุ๊บเราจะสามารถแปลงเป็นฮีโร่อื่นได้อ่าโอเคกดปุ๊บอ๋อแปลงเป็น Vengeful ครับอ๋อฮีโร่ที่เราแปลงมาเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับมันอยู่ด้านซ้ายนี่นะปุ๊บเราก็สามารถ ปรับกลับไปมาได้นะประมาณนี้อ่า โอเคโอเคโอเค Orb of Venom ส่วนอันนี้นะครับมันก็จะมีเป็น talent ให้เรานะโอเค อ่าบวก all stat แล้วกันครับไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเราไปอันนี้แล้วกัน Go ฆ่าวอลพาย <laughs> ฆ่าได้แล้ว Path of Legend ไปยังไงอะ Increase Level Cap ผมไม่แน่ใจนะครับว่า Path of Legend อ๋อ ตรงนี้เหรอ Path of Legend มันบอกว่า level เราตันแล้วนะครับ ให้เราไปทำ quest Path of Legend นะครับ เพื่อทำให้ level เรามากขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค เราก็กดไปนี้ อ๋อ แล้วเราก็อันนี้เหรอ วิธีทำ quest Path of Legend นะครับ ให้เราเนี่ยมาซื้อ skill ด้านล่างนี้นะครับ ให้ครบทุก skill นะ โดยที่เราจะใช้ soul gem ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นอีกสกุลเงินหนึ่งที่เราสามารถได้จาก creep เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเสกบอส Dark Willow ออกมานะครับ เมื่อเรากำจัดบอส Dark Willow ได้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการผ่าน quest แล้วครับ เฮ้ย creep มาแล้ว creep มาแล้วเรา warp ก่อนครับ นี่กด warp นะ เรามากัน creep ก่อนครับ วาง กด R ไป เฮ้ย มีบอสด้วยเหรอ เป็น Axe นะครับบอส โอเค เราใช้ skill อันนี้ไปเลย โอเคฆ่า Axe ได้แล้ว แล้วเราก็ไปฝึกต่อใช่ไหม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากใช่ไหมโอเค เราก็กลับไปฝึกต่อครับ อ๋อ กลับมานี้มันจะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ฆ่าไปครับ ฆ่าไป เฮ้ย สนุกดีนะเนี่ยอันเนี้ย ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆครับ เราฆ่าตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ฆ่าได้ โอเค แล้วเราก็กลับมาที่แคมป์เรา อืม โอเค โอเค มันมีวิธีที่มาแคมป์เราเลยไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย Dire Jungle กดปุ๊บ warp มาแล้วทำอะไรอ่ะ ต้องฆ่า creep ไปเรื่อยๆเหรอ อ๋อ ให้เคลียร์แคมป์ ให้เคลียร์ป้อมนะครับ อ๋อ มันก็เป็น quest ไปเรื่อยๆเนาะ โอเค เคลียร์ไปครับ ได้ของอะไรมาด้วยเนี่ย บวกร้อยยี่สิบ เอ จี ดีไหมอะร้อยยี่สิบ เอ จี โห ไม่ค่อยดีครับ อ๋อ มันจะมีบอกเป็นดาวอยู่นะตรงเนี้ยว่า rate อย่าง Wraith Band เนี่ยก็เป็นสองดาวใช่ไหมครับสองดาวก็ดีกว่าหนึ่งดาวนะ อืม Book of Strength เศษมาสเฮ้ย ของเต็มแล้วอะเราขายได้ไหม ของเยอะแยะหมดเลยอันเนี้ย อันนี้คือเราครบสามสิบตัวแล้วนะ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่เดิมแล้วกันนะ ไป quest ใหม่ ให้ฆ่า beagle สิบตัว เอ้า เราฆ่าครบแล้วนี่หว่า beagle สิบตัว งั้นเราก็ฆ่าบอสเลยครับ โอเค พอเราฆ่าเสร็จเราก็กลับมาแคมป์เหมือนเดิมมา โอเค ส่วนอันนี้คืออะไรเนี่ย Basic Shooting Range Press S to Launch <laughs> มีให้ยิงด้วยทำอะไรอ่ะ แล้วเราได้อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นของรางวัลให้ทีมเหรอ เนี่ยมันบอกว่าเวลาเราฆ่าได้แล้วมันจะเนี่ย มันจะบวก stat ให้ทีมนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราฆ่าได้เรื่อยๆมันก็เป็น streak อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> สนุกดีว่ะ <laughs> โอเค แล้วก็ยิงไปเรื่อย โดนไหมเนี่ย โดน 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 <laughs> แล้วถ้าเกิดหมดเวลาแล้วจะเป็นยังไง อ๋ออันนี้มันได้ของเต็มเลยเนี่ย ทุกคนดูดิ เห็นปะ พอเราฆ่าได้เยอะปุ๊บมันได้ของเพียบเลย เนี่ย ฆ่าได้เยอะปุ๊บได้ของเพียบเลยครับ แล้วของมันก็มาอยู่ที่นี่ อ๋อ ของก็มาตกที่นี่ครับเอ่ออันนี้เป็นของสามดาว อ๋อ ถ้าเป็นกล่องสีฟ้าจะเป็นสามดาว โอเค งั้นเราเอาของนี้ไป move to training อ๋อ ถ้าเกิดเรากด move to training camp มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ โอเค งั้นเราก็เก็บแต่กล่องสีฟ้าครับ อุ้ย ไม่ใช่อันนี้ ของสีฟ้า เอา creep มาแล้ว creep มาแล้ว creep มาแล้ว ต่อไปครับ บอสมา โอเค กด skill ไป อุ้ย เริ่มเก่งแล้วครับ เริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว อุ้ย regen เยอะมากเลยอะ เราสู้ไหวไหมเนี่ย กดเปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว โอเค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  ตัวนี้ต้องอับบาดอนนะโอ้โห โอเค เราเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วครับ โอเค งั้นเราก็ต้องรีบกลับไปแคมป์ใช่ไหม กลับไปแคมป์ครับ กดอันนี้ โอเค อันนี้ up level นะครับ ตอนนี้เราเป็นอาชอนแล้วครับทุกคน <laughs> เราเป็นอาชอนแล้วฮะ อ๋อ ตังเราซื้อของจากตรงนี้ครับ Ultra Inventory เหรอ นี่หมื่นห้า ได้ Meteor Hammer มาครับ อ๋อ คือตรงนี้ซื้อของ เราตังมาซื้อของครับ โอเค แล้วเราก็เอานี้ออกใช่ไหม โอเค แล้วเราก็มาวางนี่ครับ โอ้ ได้ Meteor Hammer มาแล้วสี่ดาวทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ คูณ INT ครับ แล้วก็อัตรา regen เลือดพันสี่โอ้โอเค โอเค เราต้องฟาร์มตังมาแล้วก็มาซื้อของตรงนี้ โอเค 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 เริ่มจะเข้าใจแล้วครับ เก็บให้ได้หมื่นห้านะ ใช่ไหม แล้วก็จะได้ของดีนะครับ แล้วระหว่างนี้เราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ อันนี้มันใช้ soul gem โอเค soul gem เราก็ได้จากฟาร์ม creep เหมือนกันนะครับ อยู่เป็นสกุลเงินอยู่ด้านล่างขวานี้นะ โอเค เราก็กด up เลยครับ นี่ up up อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อ๋อ พอกดปุ๊บ มันจะเพิ่ม level cap เป็นสามสิบโอเค อ๋อ แล้วก็เสกบอสมา อ๋อ เข้าใจแล้ว ตอนนี้เลเวลฮีโร่เรา cap เป็นเลเวลสามสิบแล้วครับ อ๋อ นี่มันมีร้านมาใหม่ครับ เป็น Hero Tavern นะ เราสามารถซื้อ เราสามารถจ่ายเงินซื้อฮีโร่ได้นะครับ เราลองซื้อมิลาน่ามาไหม แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ โอเค hero card เรากดปุ๊บ เห็นเราได้มิลาน่ามา มิลาน่าดียังไงอ่ะ อ๋อ เรากดคลิกขวาที่ skill ได้ด้วยครับ ให้มันไล่อัตโนมัตินะ โอเค เราก็คลิกขวาไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะอันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยเราก็ move to camp ครับ โอเค แล้วเราก็ไปทำ challenge เรื่อยๆใช่ไหมโอเคทำ challenge เรื่อยๆครับ สบายสบายครับอันนี้ เฮ้ย สวยอ่ะ สนุกนะเนี่ยอันเนี้ยผมว่าสนุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวมากเลยครับโหมดเนี้ย เฮ้ยแต่ว่า mana เราไม่ค่อยพอว่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เราก็ไปทำ challenge เรื่อยๆนะ โอ้ damage เราแรงมากเลย สบายๆครับ แล้วฆ่าบอสตรงไหนอะ อ๋อ นี่ครบแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำเรื่อยๆ อันนี้มันเหมือนเป็น challenge นะไอ้ด้านขวาเนี่ย Hero Adventure นะครับ พอเราได้เลเวลมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็กดอัพอันนี้นะ เนี่ยเห็นไหม โอเค ตอนนี้เราเป็น legend แล้วครับ <laughs> อ่า แล้วเราก็อัพ อัพ talent อันนี้ อัพต้นต้นไม้นะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ อันนี้ได้ของนะครับ Holy Rocket ส่วนอันนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี เอา สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี ดีกว่า แล้วก็ บวก สิบ cooldown speed โอเค โอเค creep มาแล้วครับ เราก็กลับไปกันนะ ใช่ไหม กด warp ครับ โอเค เรา warp กลับมาแล้ว แล้วก็กดไล่ skill อัตโนมัติไปครับ โอเค เฮ้ย เจอบอส บอสเป็นคลิงครับ ตัวนี้ อันนี้น่าจะ wave ที่สามใช่ไหม wave ที่สามหรือ wave ที่สี่ไม่แน่ใจครับ โอเค เรายังสู้ไหวอยู่ครับ สบายสบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย หลบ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  โอเค เฮ้ย สนุกว่ะโหมดเนี้ย เออ โอเค พอเรา พอเราเคลียร์ creep ได้ใช่ไหม เราก็กลับไปฝึกฝนตัวเองต่อนะครับ โอเค กด quest ไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ Kill Flame Spider Flame Spider อยู่ไหนอะ ตัวนี้ป่ะ Flame Spider อ๋อ ตัวนี้ครับ Flame Spider Flame อยู่ด้านขวาบนนะ นี่ Flame Spider ครับ เรียบร้อย พอเราทำ Adventure เสร็จใช่ไหม เราก็กลับมาที่แคมป์เรานะครับ มาฝึกต่อเนาะ โอเค เออ อันนี้เป็นของสีฟ้าใช่ไหม ของสีฟ้า เราของสีฟ้าดีกว่าครับ เป็นอะไร Tranquil Boots บวกความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ regen ด้วยเนาะ อืมอืมโอเค แล้วก็นี้เป็นอะไรเนี่ย team damage amp บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเวท แล้วก็ความเสียหายกายภาพกับเพื่อนใกล้ๆ โอเค แล้วก็เอามา กดไปปุ๊บ อ๋อ ถ้าเป็น gem มันจะมาขึ้นตรงนี้ครับ มันจะมาขึ้นด้านนี้นะ แล้วก็ทำ Hero Adventure ไปเรื่อยครับ Hero Adventure นี่มันเหมือนจะได้ เอ็กซ์ พี กับเงินเรื่อยๆนะครับ เหมือนทำให้เราเป็นตัวคูณขึ้นไปอีกนะ ประมาณนี้ครับ โอเค เราฆ่าครบแล้ว เราก็ฆ่าตัวนี้ ตีไม่โดนวะ โอเค เราก็กลับมาที่บ้านเรา เอ่อ อันนี้เป็น skill ใหม่อะแล้วเราจะ remove skill เก่ายังไงอะอ๋อ กดปุ๊บมันจะ swap ให้เลยครับ โอเค เรา swap อันนี้ออกนะ เราเอา skill ที่เป็นสามดาวดีกว่าครับ โอเค swap อันนี้สามดาวเหมือนกัน ใช้ mana น้อยลง อ่า กดอันนี้ปุ๊บ อันนี้เป็นทำอะไรได้เนี่ย อ่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กดแล้วก็ swap ออก อ่า โอเค เอาสีฟ้ามาอีก Way of Survivor เพิ่ม damage ตอนเลือดเราเต็มนะครับ โอเค มา เฮ้ย ผมพอจะเข้าใจแล้วว่าทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ย สนุกมากเลยอะเนี่ย โอเค งั้นเราไปทำ adventure ต่อครับโอเคฆ่า spider ห้าตัว แล้วก็ฆ่าไอ้ตัวนี้ โอเค ครบยัง แล้วก็ฆ่า Mother Lord ใช่ไหม Spider Lord อ่า หมดแล้วเหรอ อ๋อ มีฝั่งนี้ด้วย โอเค ต้องฆ่าฝั่งนี้ด้วยครับ เราก็ฆ่าเลย ตีไม่โดนวะ เออ ต้องไปใกล้ๆมั้งครับ เหมือนจะต้องไปใกล้ๆนะ เห็นเราได้ของสีฟ้ามาเต็มเลยอันนี้ Way of Discord เอ่อ เอามาแทนอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวเราสุ่ม item สักหน่อยดีกว่าครับ มา Ultra Inventory ได้อะไรมาเนี่ย ฮะ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด พลังชีวิตคืออะไรอ่ะ ฮะ ผมได้อะไรมาวะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ Arcadian Warlock Crusher ตัวนี้ปะโอเคครับ Crusher ตัวนี้ครับ เราก็ไปทำต่อเลย ทำรัวๆดีกว่าครับ เฮ้ skill ทีเดียวหายหมดครับ สบายสบาย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว แล้วเราตายแล้วเป็นไงอ่ะ อ๋อ cooldown เกิดครับ <laughs> โอ้ย มันตีแรงมากนี่หว่าเมื่อกี้ โอเค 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 เอาไปแก้แค้นครับ ไปแก้แค้น ไปแก้แค้นก่อน โอเค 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 ปล่อย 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 arrow ไปครับ เออ ตายแล้ว <laughs> โอเค เราอัพ Dark Willow ครับ Hyperstone บวกความเร็วในการโจมตี บวก INT บวก AGI บวกพลังโจมตี บวก สองพัน พลังชีวิต Magic Resistance เอ้ย สีแดงคืออะไรอ่ะ อ๋อ creep มาครับ creep มา แย่แล้ว แย่แล้ว ลืม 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 เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน <laughs> เกือบลืมนะครับ เกือบลืม ดีนะมันขึ้นเตือนตลอดนะครับเนี่ย ด้านซ้ายก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ เออ โอเค <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันกด warp กลับไปที่แคมป์ยังไงอ่ะ อืม แต่ว่าเราไปทำ quest ก่อนก็ได้ วางพิษไป โอ้ยมันตีแรงนี่หว่าบอสอ่ะ เราถือว่าเราชนะไหมเมื่อกี้ complete อ่า complete complete อยู่ครับ เออ มัน warp ไปที่แคมป์เลยไม่ได้เหรอ อ๋อ กด Town Portal Scroll โอเค คือถ้าเกิด อ่า กดสลับไปสลับมาอย่างนี้ได้ โอเค โอเคครับ ก็งงอยู่ตั้งนาน Take aim เพิ่มระยะการโจมตีไม่เอาดีกว่า โอ้ย นี่ไงได้ neutral item นะครับ ของป่านะ โอเค ผมว่าเอาของป่ามาดีกว่า มันบอกว่าเป็น tier สามนะ อ๋อ นี่ไง บวกอัตราการหลบหลีก ตอนนี้ rank เราเต็มแล้วนะครับ เรากดอันนี้ก่อน เราต้องอัพนะ ต่อไปน่าจะเป็นนี่นะครับ โอเค ตอนนี้เราเป็น Ancient แล้วครับ แล้วเราอัพอะไรได้อีก Path of Legend เราอัพได้ไหมโอเค เราอัพได้ครับ เรามีแต้มไอ้นี่เยอะมากเลยอะ soul gem นะครับ ต้องอัพเยอะใช่ไหมเอ่อ เรียก Dark Willow มาครับ เพื่ออัพ level cap นะ โอเค อัพอีกครับ อัพอีก บวกอัตรา regen mana regen เลือด เปอร์เซ็นต์ cri เปอร์เซ็นต์ cri ความแรง cri เอ่อ เวท cri ด้วยเหรอ เยี่ยม บวกสองร้อย all stat บวกสิบ cooldown เอ่อ เราเรียก Dark Willow มาไหวไหมตอนนี้ เดี๋ยวผมขอเสก item สักอันหนึ่งก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้เรามีแต่ item สีฟ้าแล้วนะ อืม เอ่อ เสกมาครับ ได้เลยเนี่ย Acid Spray สี่ดาวอ่าโอเค แล้วมันอยู่ไหนอะแล้ว Acid Spray สี่ดาวอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ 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 โอเค Acid Spray ไม่ใช่สี่ดาว ห้าดาวครับ โอ้ my god ห้าดาว damage เท่าไหร่อ่ะ น่าจะแรงครับ น่าจะแรงมากๆเลย เออ อันเนี้ยมันสามารถรวมได้ไหม รวม item ได้ไหมครับ กด กดมาที่ตรงนี้ ไม่ได้เหรอ นี่มันใช้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันจะเปลี่ยนของใหม่ โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ว่ารวมกันครับ มันจะเปลี่ยนของใหม่ อ่า โอเค โอเค เรายังสู้ไหวอยู่ครับ เราก็เพิ่มมา อุ้ย อันนี้ใช้ สองพันสามร้อย แล้วอะบวก สามร้อยห้าสิบ strength อืม อันนี้ใช้เยอะแล้วครับ เราต้องไปทำอันนี้ด้วยนะ ตอนแรกเราทำไม่ไหวครับ ตอนนี้เราทำไหวแล้ว โอเค มาหอกไป เลือดมันก็ไม่ฟื้นฟูด้วยนี่หว่า ไอตัวที่เราเคยจัดการไว้นะครับ โอ้ย ตาย <laughs> แต่ว่าเราผ่านแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เราผ่านแล้วนะครับ ผมอยากให้มันรวมของได้มากเลยอ่ะ แบบว่ารวมสีเหมือนกันเป็นแบบว่าของให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย Hero Trial บททดสอบฮีโร่อ่ะอ๋อ เอามีตรงนี้ด้วย บวก all stat ครับไอ้บวก stat พื้นฐานเรานะ อืม โอเค โอเค เราต้องกลับไปการคิดแล้วครับ โห เราจะสู้ไหวไหมเนี่ย เรายังฝึก ผมว่ายังเรายังฝึกไม่พอเลยอะโอเค กด Blade Mail ครับ หวังว่าไหวนะ โอเคยังไหวอยู่ครับเฮ้ยชนะแล้วเหรอ อ้าว เกมหลุดเลย <laughs> เกมหลุดเลยอะอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเคครับเมื่อกี้ที่หลุดไปไม่เป็นไรนะตอนนี้มันมีด่านที่สองเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวด่านที่สองเนี่ยเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย